ใครที่กินยาคุมแบบเม็ดไม่ได้ แล้วคิดจะหนีมาใช้แผ่นแปะคุมกำเนิดแทน หยุดฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ต่างกัน หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดนะคะว่าถ้าใช้ยาคุมแบบเม็ดไม่ได้เนี่ยน่าจะใช้ยาคุมแบบแผ่นแปะแทนได้ แต่ความจริงก็คือแผ่นแปะมันก็คือยาคุมฮอร์โมนรวมเหมือนแบบเม็ดเป๊ะๆเลยเนาะ มีทั้งเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่มีข้อห้ามใช้ในการใช้ยาคุมแบบเม็ด ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะห้ามใช้แบบแผ่นแปะด้วยนะคะ มาเช็ค 2 โรคยอดฮิตกันก่อนนะคะ เบาหวานนะ ถ้าเราเป็นเบาหวานทั่วไปที่ควบคุมอาการได้ก็สามารถใช้ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นเบาหวานมานานกว่า 20 ปีนะ หรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนเรื่องหลอดเลือดหรือว่าไตเนี่ยห้ามใช้เด็ดขาดนะคะ เพราะมันจะเสี่ยงกับลิ่มเลือดอุดตันค่ะ ที่ 2 ก็คือไมเกรนค่ะ อันเนี้ยต้องระวังนะคะ ถ้าคุณเป็นไมเกรนชนิดที่มีอาการนำ เห็นแสงวับๆหรือว่าตัวชาเนี่ยห้ามใช้แผ่นแปะนะคะ เพราะว่าเพิ่มความเสี่ยงของเส้นเลือดสมองตีบสูงมากค่ะ โบแนะนำนะคะให้เลี่ยงไปใช้กลุ่มฮอร์โมนเดี่ยวแทนค่ะ เช่น ยาคุมแบบฝังเข็ม ยาฉีดคุมกำเนิด หรือว่ายาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยว กลุ่มนี้ก็จะปลอดภัยกว่าค่ะสำหรับคนที่เป็นไมเกรนหรือว่าเบาหวานที่มีความเสี่ยงค่ะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนยาคุมนะคะ อย่าเดาสุ่มเองนะ ให้เดินไปปรึกษาเภสัชกรที่ร้านยาใกล้บ้านก่อน ใครเคยใช้แผ่นแปะแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ย คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ